อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ เช้าวันนี้ บริเวณสถานที่แห่งนี้ท้องทุ่งนาหน้าวัดโป่งชัย เช้าวันใหม่ มีหมอกลงประปรายดูแล้ว สวยงามเมื่อกระทบกับแสงแดดแสงอาทิตย์ที่กำลังสอดส่องขึ้นมา ดูแล้วขาวโพลน บวกแสงอาทิตย์อ่อนๆดูแล้วงามตา ขออนุโมทนากับทุกท่าน ขออำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุข ความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสมบัติ ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ เข้ามาถึงวัดแล้ว เข้ามาในวัดก็พบกับน้องแมวเหมียวน้องไก่น้องเหมียวน้องไก่ ในวัดโป่งชัยรอรับหลวงปู่กันอยู่ตรงนี้ ออกมาเตรียมรอ อาบแดดกัน อาบแดดกันใครอยู่ตรงนี้ใครอยู่ตรงนี้โอ้ใครนอนกอดกันอยู่นี่เลยนั่นน่ะ มีใครบ้าง บุญสม ดำเล็กหางกวัก ส้มขาวใหญ่ น้องอะไรนี่ ดวงฤดี จินตลา โชคทวีทรัพย์ อ้าวไม่ใช่บุญสมบุญสมอยู่นี่ <laughs> บุญสมอยู่นี่บุญสม น้อง ชวนฝัน ชวนฝันอันนี้น้อง เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยอยู่นั่น ชอบพักกาอยู่นี่ชอบพักกา นี่ใคร หนึ่งไม่ใช่อะไรนะ มีสุข <laughs> มีสุข อันนี้ แม่สามสีสี่สีแว่นดำ สี่สีแว่นดำอันนี้ส้มขาว เล็ก ส้มขาวเล็ก สี่สีลูกสี่ไม่ใช่ <laughs> สี่สีแว่นดำอยู่นี่เมื่อกี้สี่สีลูกสี่นะ นี่สี่สีลูกสี่ กูเรียกสับสนอยู่เรื่อยเลยอันนี้สี่สีลูกสี่อันนี้สี่สีแว่นดำ อันนี้ โชคทวีทรัพย์บุญสม กินน้ำ ใครนอนเฝ้าอาหารอยู่นี่รอหลวงปู่แกะอาหารให้เหรอน้องหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวอยู่ตรงนี้ อาหารมีอยู่ สองกล่อง อาหารเม็ดมีอยู่ อาหารเปียกมีอยู่มาดูทางนี้บ้างดิ ตรงนี้ใครนอนอยู่นี่ใครนอนอยู่นี่เลย ทองเล็ก ทองเล็กนอนอยู่ตรงนี้ ตื่นที่นอนกันแล้วยัง ลุกจากที่นอนแล้วยัง หมดแล้วลุกไปหมดแล้ว ไปดูทางนี้อีก ทางนี้อีก มาดูทางนี้อีกน้องเหมียวไหนนอนอยู่ด้วยกันทางนี้ ดำสนิทกับขาวเทา ขาวเทาดำสนิท เดี๋ยวใกล้เวลาจะออกแล้วนะลูกเดี๋ยวหลวงปู่รอ ตรวจดูก่อนเนาะถ้าน้องแข็งแรงดีก็ให้ออกมาเดินเล่นเนาะ อยู่ในนั้น ไม่ได้เจอเพื่อนๆข้างนอกเนาะเดินไปเจอเพื่อนๆข้างนอกนี่ จะได้เล่นกับเพื่อนๆข้างนอก น้องอะไรแม่อะไรลูกแม่ดำหนวด แม่ดำหนวดกับลูก สีสีหน้าส้มอยู่บนนั้น สีสีหน้าส้มอยู่นอนอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ลงมาเหรอ ไม่ลงมาก็ไม่เป็นไรหรอกอยู่บนนั้นเนาะ เด็กๆเล่นตัวนี้กัน ผมไม่ยังดูไม่ครบเรายังดูไม่ครบเลย แล้วมีเหมียวเขากินอาหารตอน หลวงปู่ก่อนออกไปบิณฑบาตให้อาหารเม็ดไว้แล้ว ตอนนี้ก็ นั่งรออยู่เดี๋ยวให้ค่อยจัดอาหารให้ใหม่เนาะ อาหารเปียกมื้อเช้า เดี๋ยวดูน้องเหมียวให้ครบก่อน ดูน้องเหมียวยังไม่ครบเลย ทางนี้จินตลาอยู่นี่ ไม่ใช่นวรัตน์ นวรัตน์อยู่ตรงนี้นวรัตน์ เจนวรัตน์ อะไรไม่ดื้อเลยเนาะไม่กวนเพื่อนแล้วเนาะ ดีแล้ว นวรัตน์ตอนนี้ บุญชัย บุญชัยอยู่นี่บุญชัยอยากจะออกมาแล้วลูก เดี๋ยวก็รอนี่ก่อนนะเดี๋ยวปู่ดู สถานการณ์ดีๆก็พาออกมาน้องน้ำเพชร น้ำเพชรอยู่ตรงนั้น น้ำเพชรอยู่ตรงนี้ข้างบนนี่ใคร เนี่ยปุยฝ้าย ปุยฝ้ายอยู่ตรงนี้นะ ปุยฝ้ายกับน้องน้ำเพชร วันที่19แล้วเด้อ19ไปทำงานนะลูกนะสองเหมียวนี่ น้ำเพชรกับปุยฝ้าย วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่17ที่17 19วันจันทร์เนาะไปทำงานนะลูกเด้อ เขาวันนี้หลวงปู่ขอนำภาพบรรยากาศยามเช้านี้ให้กับทุกท่านได้รับชมกัน ไว้ตอนนี้ก่อนเนาะขอโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระวปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทำความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิด เอาเด็กๆเด็กๆเด็กๆวิ่ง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  วิ่ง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  ตอนนี้ก็มีน้องเหมียวอยู่นี่อีกน้องเหมียวอยู่นี่อีกคือใคร ทรัพย์ทวี สีแม่สีทอง นี่เขาอยู่ข้างนอกกันเนาะ อยู่บ้านหลังเดิม บ้านหลังเดิมอยู่กับติหลวงปู่ จริงๆทรัพย์ทวีอยู่ข้างในนู้นนะแต่ว่าเจ๊นวรัตน์กวน <laughs> เขาเป็นผู้หญิงด้วยกันแต่เขากวนกัน ไล่กันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน เลยออกมาอยู่ข้างนอกเพื่อความสบายปลอดภัยจาก การกวนโดนกัด อยู่ที่หกเหมียว หกเหมียว เดินกระจายกระจายไปทางไหนบ้างลูก อันนี้อุ้ยอุ้ย อันนี้ ดำหนวดดำหนวด ไม่ใช่ดำหนวด แพนด้าเทาแพนด้าดำหนวดนั่นถูกละ แพนด้าดำหนวด <laughs> มาด้านนี้อีกอ้าวอ้าวอ้าวกวนกันละดำหนวดกวนน้อง กวนพี่กวนเพื่อน มาด้านนี้ใครอย่างนี้อีก <laughs> ก็เดี๋ยวขอถ่ายบรรยากาศแสงสว่างสว่าง กับดวงอาทิตย์ยามเช้าให้ดู ผ่าน ต้นไม้ในวัดออกไป <laughs> นี่ใครนี่จามจุลีจามจุลีอยู่ข้างนอกเนาะ เดี๋ยวขอ พูดต่อท้ายตรงนี้อีกนิดนึงเนาะ พูดถึงเรื่องวัดโป่งชัย พุทธสถานวัดโป่งชัยแห่งนี้เป็นพุทธสถานโบราณเก่าแก่นะอายุหลายร้อยปีแล้วแหละ ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็น โบราณสถานเนาะยังเป็นพุทธสถานโบราณอยู่ พุทธสถานคือสถานที่แห่งเกี่ยวกับศาสนาพุทธ เป็นของ เมื่อก่อนเป็นวัดที่นี่เป็นของสำนักพุทธ นักพุทธศาสนา เป็นวัดที่สวยงาม แต่เนื่องจากถูกน้ำท่วม ก็ได้อพยพย้ายขึ้นไปอยู่ฝั่ง บนนู้น ชื่อว่าบ้านแป้น บนเขา เชิงเขาเชิงดอยเนาะที่มีพื้นที่สูงกว่าทางนี้ตอนนี้น้ำท่วมเนื่องจากสร้างเขื่อนกิวลม บริเวณนี้ก็เลยเป็นวัดร้างไป ปล่อยไว้รกร้างมา นานแล้วถึงสถานที่นี้เกิดมา ตั้งแต่ นานแล้วแหละหลายร้อยปีผ่านไปแล้วเนาะ มีบ้านมีวัดมีโรงเรียนอยู่แถวนี้ที่นี่หมดเลย แต่ตอนนี้ย้ายไปช่วงนู้นก็ตอนนี้เป็นวัดร้างไป ปล่อยวัดร้างมา เป็นร้อยปีนะ จนกระทั่ง หลวงปู่มาอยู่ที่นี่เมื่อ9 ปีนี่แหละนะ ก็ได้ปรับปรุงปรับภูมิทัศน์ให้ดูสวยงามสะอาดสะอ้าน แต่บริเวณนี้จะอนุรักษ์ไว้ให้สาธุชนคนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ที่ผ่านมานะพอเป็นสถานที่แห่งบรรพบุรุษสร้างไว้นะก็จะอนุรักษ์ไว้ตรงนี้ครับ ก็ที่ FC มีแนะนำว่าให้สร้างอันนู้นอันนี้เพิ่มเติมนั้น คือจะไม่สร้างเนาะทำไม่ได้ เพราะเป็นสถานที่เก่าแก่ จะอนุรักษ์ไว้และเหล่านี้ก็จะไม่ทำลายจะอนุรักษ์ไว้ตรงนี้ สิ่งที่ สร้างก็คือที่ทำได้ก็คือปรับภูมิทัศน์ให้ดูสะอาดสะอ้านสวยงาม เหมาะแก่การเข้ามาไหว้กราบสักการะ พุทธสถานแห่งนี้ครับ ก็ปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ให้ไม่ให้รกไม่ให้รก สามารถเดินเหินเข้ามาได้สะดวกสบาย เข้ามาชมธรรมชาติ ชม โบราณสถานพุทธสถานโบราณเก่าแก่นะ จะมีสังเวชนียสถาน มีเสาหินอโศกอยู่ด้านโน้นด้านโน้น เสาหินอโศกเป็นสถานที่จำลอง แห่งองค์เจ้าชายสิทธัตถะทรงประสูติ แล้วก็สถานที่ ตรัสรู้คือพุทธคยาเจดีย์แห่งนี้ และที่แสดงธรรมครั้งแรกก็คือ สรนาถ เจดีย์สรนาถ สถานที่แสดงธรรมแห่งแรก แล้วก็สถานที่แห่งปรินิพพาน ซึ่งวิหารปรินิพพานอยู่ตรงนู้นครับ มีทั้งหมดนี้มีสี่สังเวียนด้วยกันนะ ดังนั้นที่จะไปจับที่ VFC แนะนำว่าจะสร้างศาลาสร้างเมรุ บริเวณนี้ทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้ ก็มีตัวนี้ก็มีอยู่แล้วที่ศาลา ก็คือศาลาหลังนี้ ศาลาบำเพ็ญบุญ ศาลาปฏิบัติธรรม มีศาลาอยู่ตรงนี้หนึ่งหลัง แล้วก็กุฏิหลวงปู่อยู่ตรงนี้ กุฏิหลวงปู่อยู่ตรงนี้เนาะ ที่ว่าจะสร้างเมรุสร้างอะไรนั้นตรงนี้ทำไม่ได้นะ ที่นี่มีหมู่บ้านนี้มีอยู่สี่หมู่บ้าน ก็ไม่ใช่หมู่บ้านที่นี่นะ หมู่บ้านอยู่ข้างในนอกนู้นนะครับ ห่างจากนี้ไป 2 กิโลเมตร ที่หลวงปู่ออกรับบิณฑบาตทุกวันทุกวันนะ 2 กิโลเมตร ไปกลับก็ 4 กิโลเมตร เดินไปกลับทุกวันทุกวัน ถ้าวันหน้าเดินไม่ได้ก็ต้องหุงหาอาหารเอง ทุกวันนี้ก็ต้องซื้อมาทำมาฉันเนาะ เพราะว่าศรัทธาจะทำอยู่ข้างนอกนู้น ข้างนอกก็มีวัด วัดซึ่งหลวงปู่ก็เป็นมีชื่ออยู่วัดนู่นแหละ วัดบ้านแป้นนู่นนะครับ มีที่นู่นมีอยู่ ในตำบลนี้มีอยู่สี่วัด มีวัดบ้านแป้น วัดสายนาพระราม วัดสามัคคี แล้วก็วัดสาแพะ มีพระอยู่แต่ละวัดก็มีพระอยู่หลายรูป มีที่นี้ที่เดียวที่หลวงปู่มาอยู่ตรงนี้เพื่อดูแลตรงนี้ ไปให้เป็นที่สัปปายะ เหมาะแก่การเข้ามาปฏิบัติเจริญภาวนา หลวงปู่อยู่ตรงนี้ ก็สถานที่ตรงนี้ก็เป็นนิกุฏิหลวงปู่ ครับ ก็อันนี้แจ้งให้ FC ทราบว่า ก็จะไม่สร้างเมรุสร้างศาลาอะไรนั้นนะ เพราะเมรุมีอยู่เยอะแล้ว มีอยู่สี่ที่แล้วนะ ปู่ก็อยู่ตรงนี้แหละ ก็ไม่มีพระที่ไหนเข้ามาอยู่หรอก เพราะว่าอยู่ไกล ไกลชุมชน แล้วไม่มีพระที่ไหนมา จะมาเก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณนี้ได้ เพราะพื้นที่กว้างพอสมควร <laughs> พื้นที่กว้าง 8 ไร่ 8 ไร่ 15 ตารางวา หลวงปู่อยู่รูปเดียวก็ทำไม่ทันนะ ก็รกตรงนี้ครับ เก็บกวาดทุกวันครับ ก็ขอแจ้งให้ทุก FC ทุกคนทราบเนาะ ว่าเนี่ยหลวงปู่อยู่ตรงนี้ จริงๆ ก็มาอยู่เพื่อดูแลสถานที่แห่งนี้เท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้มีน้องเหมียวน้องไก่มาอยู่ด้วย ก็ต้องให้ความเมตตาต่อเขาเนาะ เลี้ยงดูเขาไป น้องเหมียวก็อยู่ด้วยกันมาหลายรุ่น หลายรุ่น หลายชีวิตแล้ว ที่จากไปก็มีเยอะ ยังอยู่นี่ก็มีอีกเยอะ และวิ่งวนเวียนอยู่รอบๆ นี้อีกเยอะอยู่ครับ ยังเข้ามาหากันไม่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามชมในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่าน สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง